สวัสดีครับมื้อนี้ครับ กลับมาบอกกับบ่าวพี่คนเดิมครับ เพิ่มเติมหน้าหมาพัมบร่างครับมื้อนี้สิพามา
เฮีย
เฮ็ด ยำปูม้าใส่ ตะไคร้นะครับ
อืม
นี่
อืม
ปูม้าเรา ไปตลาดมา
ว้าว
เมื่อกี้เนี่ยครับ สองตัวครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับกล้ามกล้ามบักใหญ่บักคักเลยครับ
เออตัวใหญ่อีหลีผัว
ขี่รถไปซื้อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เซเว่นเซเว่น
ครับ
เมืองหยังก็
อันนี้กะน้ำจิ้มซีดูดครับ
ซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ดเออน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้ก็ตำแล้วละครับ
ซีฟู้ด
อันนี้ก็มีพริกกระเทียม หากผักหอมครับ
สุรสใส่วะเออ
ผงชูรส ชูรสก็ใส่ครับ เกลือน้ำตาลครับ น้ำตาลปรี๊ดครับง่ายๆแซ่บๆเลยครับบักนาวน้ำแซ่บ
อืม
มามาดูกันเลยครับ
ไม่ จ้า
นี่ครับ อันดับแรกครับ ตัดก่อนครับ ป้าบ อือหืออื้อหือ
ข้าวหอมแท้
วิตาเซียครับ
โอ้หอมปูอลาสก้าเมืองเฮอนานหอมหอม
นี่ครับ โอ้โหทุกคนน่ากินมากเลย
อืม
สดๆเลยครับ อันนี้ปูม้านะครับ ปูม้าราด ราดหัวหัวสีไข่ครับ ไม่ใช่ตะไคร้นะครับ หัวสีไข่
หัวสิงไข่หัวเราเอง
โอ้นี่ มันไหมครับ
อืม
มันเออเฮอเลย
อืม
อื้อหือ
ว้าว กาบมันไงนะ
อันนี้ กระดองเต่าเออกระดองปูครับ
นี่ สะเก็ดมันมันนะคะป้าตัว
โอ้ทุกคนดูตัวนี้ โคตรใหญ่เลยครับ
ป้า ในใหญ่กว่าหน้าเบาพี่อีก
ตัดเลยครับอื้อหือ อื้อหือ
อืม มันแข็งบ่จังเออหือเออหือนี่
แม่นครับ มันใหญ่
บ่ ว่ามันแข็ง
กล้ามมัน
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหไส้บีออกมาเลย
ไส้ทะลักนะคะไส้ทะลัก
อื้อหือ
โอ้ย
ว้าว
เออหือ ก็ลายหือแท้
อื้อหือ อ่ะฮะ
อืม
โอ้โห นี่เสร็จแล้วครับ มาเก็บของก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ตะไคร้เลยครับราดเลยครับ
ลาดเลยลาดไก่แท้ ฮะลาดเลยโห อ้าว
นี่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วครับ น้ำยำน้ำยำครับแล้วเราก็ราดลงไปเลยครับ หอมบักคักนะครับหอมหอมหัวชีไข่ครับ
หัวซิงไข่
ราดลงไปเลยครับ ว้าว รับรองครับแซ่บ รสจัดอาหารรสจัดครับ
เบิ่งค่ะเบิ่งป้าดหน้าตามัน
แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยครับ
อืม
เสร็จแล้วครับยำปลาหมูเฮ้ยยำปูม้าครับนี่
ปูม้า
น่ากินไหมครับ
บ่าวพี่เป็นคนตลกนะคะบ่าวพี่
ดูหน้าก็รู้ครับวันนี้หน้าขาวเป็นพิเศษครับ
บ่แม่นอาบแป้งว่า
เสร็จแล้วครับยำปูม้า ราดตะไคร้ครับ ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด
ใช่ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ